สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสรุปตัว Mac mini นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ หรือว่า เอ็ม โฟร์ Pro ผมใช้มาทั้ง สอง สเปคแล้วนะครับ โดยที่ทั้ง สอง ตัวนี้ผมเลือกซื้อเป็นสเปคต่ำสุดเลย แต่ว่า เอ็ม โฟร์ เนี่ยผมขอซื้อตัว เอส เอส ดี เพิ่มอีกสักนิดหนึ่งละกัน ก็คือของเดิมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ผมซื้อเพิ่มเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ เนื่องจากว่าผมคิดว่าถ้า สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยสำหรับคนที่มีงบประมาณนิดนึงนะมันอาจจะอึดอัดไปสักหน่อยครับ แค่ตัวผมเองเนี่ยลงโปรแกรมที่ผมใช้งานพื้นฐานเนี่ยกับตัว macOS ที่มันต้องลงอยู่แล้วเนี่ยมันก็ใช้ไปร้อยนิดๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าผมใช้งานอีกสักหน่อยหนึ่ง สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยมันจะไม่พอแน่ๆครับ แล้วก็อันนี้แบบว่าเป็นอะไรดี เรียกว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกัน คือตัว เอส เอส ดี หรือว่าชิปตัว NAND Flash เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ capacity ของมันเนี่ยให้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ่อยๆนะครับ มันจะเกิดความเครียดครับ แล้วมันก็จะเสียได้ง่ายขึ้นนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใช้แล้ว save save ได้ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเรื่องดีนะครับ ซึ่งหลักการนี้พงใช้ทั้ง เอส เอส ดี ที่เป็น internal เอส เอส ดี ที่เป็น external แล้วก็ตัวพวก เอส ดี card พวก memory ต่างๆ ที่เอาไว้ใส่กล้องหรือว่าใครจะใส่อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ครับขอให้ยึดหลักนี้ไว้นะ อย่าใช้จนเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะช่วยยืดอายุการใช้งานได้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเราใช้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ่อยๆเนี่ย มันจะหดอายุการใช้งานลงนะครับ ก็ตรงนี้บอกเอาไว้นะ สำหรับคนที่อาจจะแบบว่า เฮ้ย ทำไมของเราเสียบ่อยจังเลย อะไรเงี้ย ก็อาจจะมีสาเหตุหนึ่งจากตรงนี้ได้ครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่าครับตัว เอ็ม โฟร์ ราคาเริ่มต้นน่ารักมาก สองหมื่น กับ เก้าร้อย มั้ง แล้วถ้าเกิดว่าบวกตัว เอส เอส ดี เข้าไปแบบพงเนี่ย ก็บวกอีก เจ็ดพัน เป็น สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ซึ่งราคาเนี้ยถ้ามีงบประมาณก็อยากจะให้เพิ่ม แต่สำหรับตัว เอ็ม โฟร์ Pro ราคามันเริ่มที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับมาถึงเรื่องความเร็ว เอส เอส ดี บ้างครับ หลังจากที่พง test แล้วเนี่ย ตัว เอ็ม โฟร์ ธรรมดานะครับ ความเร็ว เอส เอส ดี ได้ประมาณ สามพัน เมกะไบต์ per sec นะครับ มันก็คล้องจองกับพอร์ต Thunderbolt สี่ ด้านหลังนะ ที่ถ้าเกิดว่าเราใช้ external เอส เอส ดี ที่เป็น Thunderbolt สี่ เหมือนกัน bandwidth สี่สิบ gigabit per sec เหมือนกัน เวลาใช้งานร่วมกันแล้วเนี่ย ก็จะสัมพันธ์กับ internal เอส เอส ดี ข้างในครับ ทีนี้ เอ็ม โฟร์ Pro บ้าง ถ้าเกิดว่าเราไปดูพอร์ต Thunderbolt ห้า ด้านหลังได้ แปดสิบ gigabit per sec ครับ ความเร็วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหกพัน เมกะไบต์ per sec นะ ถ้าเกิดใช้ external เอส เอส ดี ครับ ส่วนความเร็ว internal เอส เอส ดี ก็อยู่ประมาณ ห้าพัน เมกะไบต์ per sec จากที่บง test มา มันก็สัมพันธ์กันแบบว่าพอเหมาะพอเจาะพอดี เหมือนทาง Mac เนี่ยออกแบบมาละให้มันแบบ compatible กัน แล้วก็จะได้ไม่ต้องมีแบบว่า bandwidth หรือว่า gap หรือว่า headroom เนี่ยของตัว internal เอส เอส ดี มันเหลือนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปดู Mac Studio ตัวที่เป็น เอ็ม วัน Max ของพงหรือจะเป็นตระกูล เอ็ม ทู Max เอ็ม ทู Ultra ก็ได้ ตัว เอส เอส ดี เนี่ย internal นะครับ ความเร็วมันจะได้ประมาณ ห้าพัน เมกะไบต์ per sec เหมือนกัน แล้วพอร์ตด้านหลังเป็น Thunderbolt สี่ ครับ มันอาจจะเหลือ headroom ในการใช้งานครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็ดู make sense ดี เพราะว่าพอเป็นเครื่องที่มันแบบแรงขึ้นไปเนี่ย เราอาจจะต้องเหลือ headroom เอาไว้ให้ใช้ทำงานบางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพงคาดหวังว่าถ้าออก Mac Studio ที่เป็น เอ็ม โฟร์ Max เอ็ม โฟร์ Ultra หรือว่าเป็น เอ็ม ห้า ที่มันน่าจะออกมาเร็วๆนี้ เราก็อยากจะให้ตัว bandwidth ของ เอส เอส ดี internal เนี่ยมันสูงกว่า ห้าพัน ให้มันขึ้นไปถึง หกพัน เจ็ดพัน เมกะไบต์ per sec มันน่าจะเหลือ bandwidth ที่มันเหลือเกินจากการใช้ external เอส เอส ดี ที่เป็น Thunderbolt ห้า ครับ ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงเรื่องพอร์ตเนี่ย โอเค เราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับพอร์ต ยู เอส บี เอ ไปมากสักเท่าไหร่ก็ตาม เพราะฉะนั้นตัว Mac mini เอ็ม โฟร์ Series เนี่ยก็ตัดพอร์ต ยู เอส บี เอ ออกไปแล้วครับ พอร์ตด้านหน้าเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ทั้ง สอง พอร์ต แล้วก็ทั้งตัว เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ Pro ซึ่งผมก็คงไม่ได้มีปัญหาหรืออะไร แต่สำหรับการใช้พอร์ต Thunderbolt ที่เป็น ยู เอส บี ซี อย่างเดียวเนี่ย มันก็อาจจะต้องหาตัว ยู เอส บี Hub มาเชื่อมต่อเพื่อที่ให้เราใช้ ยู เอส บี เอ ได้สะดวกมากขึ้นครับ ซึ่งอันนี้ผมแก้ปัญหาด้วยการใช้พอร์ต ยู เอส บี เอ จากจอไปเลยครับ เราก็ตัดปัญหาใช้พอร์ตที่เป็นแบบว่า ยู เอส บี เอ ได้เลย เพราะว่าเรามี hub แยกออกมาละ แต่ปัญหาที่ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาหนักที่สุดเลยก็คือ ทำไม Apple เอาพอร์ต สามจุดห้า มิลมาไว้ด้านหน้า โอเคครับ ผมเข้าใจว่า Apple คงอยากจะให้พอร์ตเนี้ยเอาไว้เชื่อมต่อหูฟังแบบง่ายๆนะ แต่ถ้าเกิดถามพงเนี่ย พงอยากจะให้มันอยู่ด้านหลัง เพราะว่าเวลาเราต่อลำโพงด้านหลังเนี่ย มันก็จะได้ซ่อนสายได้ มันสวยกว่าครับ ซึ่งถ้าเกิดถามพงว่า คุณภาพมันดีไหม มันดี ดีกว่า แดก หลายๆตัว แล้วก็ดีกว่าลำโพงที่มีชิป แดก บางตัวซะอีกครับ ซึ่งโทนเสียงก็จะให้เบสค่อนข้างเยอะหน่อย ซึ่งมันเป็นโทนที่ฟังง่ายฟังสบายครับ หลายๆคนถ้าได้เชื่อมต่อจากช่องนี้ผมคิดว่าก็คงไม่ต้องไปซื้อ แดก หรือไปซื้อ Audio Interface แยก ถ้าเราต้องการใช้แค่ลำโพงหรือหูฟังที่จะเชื่อมต่อระบบเสียงออกมานะครับ ไม่ได้รับตัวไมโครโฟนเข้าไปด้วย ถามพงว่า พงรู้สึกยังไงล่ะ ก็รู้สึกว่าเสียดาย เพราะถ้ามันอยู่ด้านหลังได้เนี่ย เราก็จะซ่อนสายได้ง่ายกว่า ต่อให้เราใช้หูฟังอ่ะ เราก็จะซ่อนสายซ่อนแจ็คไว้ด้านหลังได้ครับ แต่ด้านหลังมันแน่นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าทางวิศวกรรมเขาจะออกแบบตัวพอร์ตอันนี้ไว้ด้านหลังได้หรือเปล่านะครับ ก็นั่นแหละเอาไว้เล่าให้ฟังว่าถ้าอยู่ด้านหลังได้ผมคิดว่ามันจะสวยกว่านี้ทั้งตัวดีไซน์และการตั้งเอาไว้นะครับ เพราะเราซ่อนสายได้สะดวกกว่า ส่วนปุ่มเปิดปิดที่อยู่ด้านล่าง อันนี้พงขอ skip ไปแล้วกัน เพราะว่าคิดว่าเพื่อนๆแต่ละคนน่าจะคิดแล้วก็เห็นข้อมูลมาเยอะพอสมควร อันนี้เป็นเรื่องปัจเจกนะครับ ใครชอบใครไม่ชอบยังไงก็แล้วแต่ได้เลย แต่ว่าเรื่อง performance ล่ะสำหรับคนที่งบมีทั้งสองอัน แต่ว่าฉันซื้อตัวล่างดีหรือเลือกตัวบนดี หรืออาจจะมีงบตัวล่างแต่แอบแอบมองตัวบนว่า เอ้ยเก็บเงินอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วไปตัว เอ็ม โฟร์ Pro ดีไหม ราคาต่างกับ เอ็ม โฟร์ ธรรมดาตั้งเท่าตัวเนี่ย โอเค ถ้าเกิดว่าเราดูกันที่ แรม แรม สิบหก แรม ยี่สิบสี่ นะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ประเด็น คือมีเยอะกว่าดีกว่า แต่มีเยอะกว่าแค่แปดกิกเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ benefit ที่แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ครับ คงจะไม่ได้เป็น advantage อะไรขนาดนั้น ซึ่งถ้าเกิดว่ามันให้มาที่ สามสิบสอง กิกสำหรับ เอ็ม โฟร์ Pro ตั้งแต่ตอนเริ่มกับราคา ห้าหมื่น บาท ผมคิดว่ามันก็ดี แต่ถามว่าทำไมมันไม่ควรจะทำ เพราะว่าตัว Mac Studio RAM เริ่มที่ สามสิบสอง กิกครับ ถ้าเกิดว่าตัว เอ็ม โฟร์ Pro ให้ที่ สามสิบสอง กิกแล้ว ตัวที่เป็น Mac Studio ก็ควรจะให้ที่ สี่สิบแปด กิกหรือ หกสิบสี่ กิกมาทันทีครับ ซึ่ง Apple ก็คงไม่อยากจะทำ อยากให้เราจะ add ราคาแล้วก็จ่ายกำไรให้ Apple เพิ่มเข้าไปแบบงามๆ ซึ่งถ้าเกิดถามพงว่าพงใช้งานแล้วโอเคไหม เพราะว่าพงมีทั้ง สามสิบสอง กิก ยี่สิบสี่ กิก สิบหก กิก พงบอกเลยว่า ยี่สิบสี่ กับ สิบหก พงเห็นความต่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิด สามสิบสอง กับ สิบหก อันนี้ห่างกันเป็นทุ่งครับ แล้วมันจะมีผลในการใช้งานต่อๆมาด้วยครับ คือเวลาที่เราตัดต่อหรือใช้โปรแกรมที่มันกินแรมเยอะขึ้นมากๆเนี่ย สิบหก กิกเนี่ยบางทีเนี่ยมันทำงานไม่ได้ทำงานไม่ไหวครับ ตัวแอปค้างไปเลยก็มีครับ แต่ถ้า สามสิบสอง กิก มันยังทำงานต่อได้ครับ แล้วก็เป็นการทำงานที่ลื่นกว่า แล้วตัวแอปก็ไม่เคยค้างไม่เคยปิดเลยครับสำหรับแอปที่มันกินทรัพยากรหรือเรามี task หรือมี process ที่มันต้องใช้ทรัพยากรตัวแรมเยอะๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะบอกว่า ยี่สิบสี่ กิกอาจจะไม่ได้จำเป็นแต่ให้มาก็ถือว่าดี ทีนี้มาถึงผล test ที่เป็นแบบประสิทธิภาพดีกว่าครับ ซึ่งผมก็ test มาทั้ง ซี พี ยู จี พี ยู แล้วก็ เอ็น พี ยู ด้วย เอ็น พี ยู ก็คือ Neural Engine เนาะสำหรับการที่เราต้องใช้ task ในการคำนวณพวก เอ ไอ อะไรเงี้ยครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามี เอ็น พี ยู ที่ดีเนี่ยมันก็จะได้เปรียบในการทำงานส่วนนี้นะ ซึ่งอันเนี้ยพงคงจะไม่ได้ลงลึกไม่ได้ลงไปละเอียดแต่มีสิ่งที่น่าสนใจครับ เพราะว่าพงมีเรื่องของความร้อนเรื่องของพัดลมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนิดนึงครับ ซึ่งตรงเนี้ยผลพงคงจะเริ่มจาก เอ็น พี ยู แล้วกัน พงใช้ Final Cut Pro สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ใช้ตัว Plugin ที่มันใช้ เอ ไอ เนี่ย เพื่อที่จะดึงประสิทธิภาพของตัว เอ็น พี ยู หรือ Neural Engine แล้วก็มาดูว่าเวลาเนี่ยมันได้มากหรือน้อยแค่ไหนครับ ซึ่ง เอ็ม โฟร์ Pro ผลอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม วิครับ เอ็ม โฟร์ อยู่ที่ สามสิบสี่ วิ แล้วก็ตัว Mac Studio เอ็ม วัน Max ผลที่ได้ออกมาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด วิครับอันนี้ค่อนข้างแปลกใจนะ ไม่ได้แปลกใจที่ เอ็ม วัน Max มันช้า แต่แปลกใจที่ เอ็ม โฟร์ กับ เอ็ม โฟร์ Pro เนี่ยผลมันใกล้ๆกัน เรียกว่าไม่ต่างกันก็ได้ครับ ซึ่งผลตรงนี้มันอาจจะต่างกันเพราะแรมมันเป็น แปด กิกแม้ที่มันมากกว่าตัว สิบหก กิกเนี่ย แต่พงไม่แน่ใจครับ แต่ที่พงบอกได้ก็คือ ผลมันใกล้เคียงกันจนพงคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่เราจะเอามาบอกว่าเราอยากจะเพิ่มเงินอีกประมาณหนึ่งเท่าตัวแล้วไปเอา เอ็ม โฟร์ Pro ครับ แต่สิ่งที่พงคิดว่ามันเป็นประเด็นหลักที่เราจะเลือกจาก เอ็ม โฟร์ แล้วบวกเงินไปเอา เอ็ม โฟร์ Pro เนี่ยก็คือสิ่งที่พงกำลังจะเล่าต่อไปนี้ ซึ่งผลทดสอบตรงนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำไมพงถึงมี point ที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังครับ คือถ้าเกิดว่าเราดูการ Export วิดีโอเนี่ยถ้าดูตัว เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ Pro นะครับ ใน footage ที่ไม่ได้ยาว โปรเจกต์ไม่ได้ใหญ่นะครับ ก็โปรเจกต์อยู่ประมาณ สิบ นาทีหรือว่า สิบ นิดๆ อะไรเงี้ย คือพอ Export ออกมาแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ เก้า นาทีนิดๆ เท่ากันเลยทั้ง สอง รุ่นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าดูผลจากที่เพื่อนๆเห็นตัวเลขขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพื่อนๆอาจจะบอกว่า เฮ้ย เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ Pro ราคาเพิ่มเท่าตัว แต่ว่า performance ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่มันตามมาครับ ก็คือการที่เราดูตัวเลข ซี พี ยู ตัว processor มันทำงาน อาจจะไม่ได้แบบทำให้ทุกคน happy ได้ เพราะว่ามันก็วิ่งขึ้นไปสูงๆเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือตัวอุณหภูมิหรือว่า temperature ครับ คือตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ย ตัวอุณหภูมิเนี่ยมันขึ้นไปสูงกว่า เอ็ม โฟร์ Pro อยู่ในระดับหนึ่งครับ ซึ่งถ้าเกิดเราทำงานสั้นๆ อย่างเช่นตอนที่ผม Export ที่มันใช้แค่ เก้า นาทีเนี่ย ตัวรอบพัดลมเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งพัน รอบนะครับ อาร์ พี เอ็ม เท่าๆกันเลย แต่พอพงลองขยายตัว workflow เนี่ยเป็น Export Video หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆนะครับ แล้วก็เพิ่มความซับซ้อนในชิ้นงานเข้าไปอีก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวพัดลมเนี่ยของ เอ็ม โฟร์ Pro เนี่ยมันมีการเร่งรอบขึ้นนิดนึงจาก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันสี่สิบ อาร์ พี เอ็ม ครับ แต่ถ้าเกิดเราไปดูตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ยความร้อนมันดีดขึ้นมาจาก เอ็ม โฟร์ Pro ด้วย แล้วตัวพัดลมเนี่ยมันก็ทำงานจากตัว หนึ่งพัน อาร์ พี เอ็ม เนี่ยมันวิ่งขึ้นไปสูงสุดเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย อาร์ พี เอ็ม ด้วยครับ คือตรงนี้มันแปลว่า เอ็ม โฟร์ เนี่ยมันเริ่มมี limit ละของเรื่องความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องใช้งานหนักๆจริงๆเนี่ย เราก็ควรจะไป เอ็ม โฟร์ Pro ดีกว่า เพราะว่า ตัวพัดลมเนี่ยมันเริ่มทำงานเยอะขึ้นนะครับของตัว เอ็ม โฟร์ แม้ว่าเราจะยังไม่ได้ยินเสียงพัดลมที่มันวีดออกมาเนี่ย แต่มันก็เริ่มเห็นแล้วว่าถ้าเกิดตัวเครื่องเนี่ยมีการทำงานที่เกิดความเครียดสูงขึ้น แน่นอนครับ มันก็ถึงเพดานของมันแล้วแหละ แม้ว่ามันจะยังไม่เกิดการ throttle ขึ้นนะครับในการ Export สามสิบ กว่านาที แต่ลองนึกดูว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มี headroom ในการทำงานเหลือแล้ว คือตรงนี้เราเห็นแล้วนะว่ามันไม่เหลือ headroom ในการทำงานเหลือ ถ้าเรามีโปรเจกต์ที่มันต้องอลังการใหญ่ขึ้น แค่เป็นบางครั้งบางคราว หรือในปีหนึ่งเราอาจจะเจอ ตัวเนี้ยสองครั้งที่มันเกิน headroom ที่เรามีอยู่นะครับ แปลว่า เอ็ม โฟร์ จะทำงานตอบสนองงานของเราไม่ได้ทันทีครับ เราก็จะเสียใจว่าถ้ามี เอ็ม โฟร์ Pro มันก็อาจจะรอดนั่นเองครับ แต่เราก็อาจจะต้องชั่งใจนะครับว่า เอ็ม โฟร์ Pro กับ Mac Studio เอ็ม วัน Max ที่เป็นมือสอง ราคามันต่างกันแทบจะไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทอะพูดง่ายๆ เพราะว่าตัว เอ็ม โฟร์ Pro ห้าหนึ่งสอง แรม ยี่สิบสี่ กิก ราคาเริ่มต้น ห้าหมื่น บาท แต่ตัว Mac Studio เอ็ม วัน Max เนี่ยราคามือสองอยู่ราวๆ สี่หมื่นสามพัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท ณวันที่ สิบแปด เดือนธันวาคมนะครับ ก็เป็นวันที่ผมถ่ายวิดีโออยู่นะ สรุปสั้นๆให้แบบนี้ละกัน เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะแบบว่าย่อยง่ายๆหน่อยนะ ถ้าทำงานเบาไป เอ็ม โฟร์ ครับ ถ้าทำงานหนัก เอ็ม โฟร์ Pro กับ เอ็ม วัน Max นะครับ แต่ถ้าใช้ เอ ไอ เยอะก็ เอ็ม โฟร์ Pro ได้เปรียบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เอ ไอ น้อยๆ ก็ไป เอ็ม วัน Max ได้เลยครับ ซึ่งเรื่องสเปคต่างๆกับราคาต่างๆ เพื่อนๆอาจจะลองเอาไป ตัดสินใจเอาไปพิจารณากันดูครับ พงลองให้ข้อมูลสิ่งที่พงลองใช้แล้วก็สรุปมาให้สั้นๆในคลิปนี้แล้วครับ ยังไงก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะเห็นมุมมองแล้วก็เห็นประสิทธิภาพแล้วว่าถ้าใช้ เอ็ม โฟร์ เนี่ยมันจะมีเพดานอยู่เนาะ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดเราทำงานอะไรแล้ว headroom ของการทำงานตรงนี้มันเหลือน้อยจนวันหนึ่งมันตันขึ้นมาเนี่ยเราทำงานต่อไม่ได้ชีวิตเรามีปัญหาครับ ส่วนเรื่องใช้งานถ้ามันไม่ถึง เอ็ม โฟร์ ไม่ถึง limitation ของมันเนี่ยมันก็เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องเล็กๆที่ราคาสวยงามแล้วก็ได้ performance ต่อขนาดเครื่องต่อราคาที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดในโลกตอนนี้แหละนะครับ แต่ว่าการเพิ่ม storage ในราคา เจ็ดพัน บาทมันก็โหดร้าย คิดว่า เราก็ควรจะ ใช้ external เอส เอส ดี แหละครับ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ห่วงเรื่องประกันแน่นอนว่ามันสามารถเอาไปเปลี่ยนกับร้านข้างนอกให้มี storage เพิ่มได้ครับ เป็นสองเทราไบต์ในราคาประมาณ เจ็ดพัน บาทเหมือนกันด้วยนะ ก็บอกเอาไว้เป็นข้อมูลคร่าวๆครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะแฮปปี้กับคลิปนี้ และถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์ของพงจริงแล้วอยากจะมีค่าขนมให้พงเล็กๆน้อยๆ สามารถ donate Bitcoin ที่เป็น Lightning นะครับ Satoshi ให้พงได้ที่ คิว อาร์ Code ที่พงจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกันเท่านี้ด้วย ถ้าชอบก็บอกได้นะครับ แล้วก็ยังไงฝากตามคลิปของพงกับพี่ทอมในช่องนี้ด้วย ยังไงก็สวัสดีครับ